สวัสดีครับ ผมนายกฤตภาส ปานศิริ อยู่ห้องสองชฟห้า รหัสประจำตัว ศูนย์แปดสาม วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องวิธีใช้เกจวัดน้ำยา ชื่อทางการของเกจวัดน้ำยาคือ Manifold Gauge หน้าที่ของ Manifold Gauge คือใช้วัดค่าแรงดันของน้ำยาในแอร์ ใช้เติมน้ำยาเข้าไปในแอร์ ใช้ทำสุญญากาศเอาอากาศออกจากแอร์ ส่วนประกอบของ Manifold Gauge จะแบ่งเป็นสองฝั่งคือฝั่ง low และฝั่ง high สายเกจสีน้ำเงิน จะใช้วัดแรงดันด้าน low ใช้สายสีน้ำเงินต่อเข้าไปในท่อที่มีแรงดันด้าน low หรือท่อดูด ส่วนสายเกจที่เราใช้ต่อจะใช้เป็นท่องอ ส่วนสายที่เป็นข้อตรง จะใช้ในการต่อกับ manifold gauge มันก็จะไม่มีตัวกดสอดไส้สอด พอกดลงไปก็จะมีน้ำยาออกมา ส่วนเกจสีแดงหรือด้าน high จะใช้วัดแรงดันที่สูงกว่าแรงดันด้าน low ได้ แล้วก็จะใช้วัดแรงดันสูง ท่อเล็กหรือท่อ high จะใช้วัดเกจสีแดงต่อเข้าไปที่ท่อได้ แต่ไม่ใช่ว่าแอร์ทุกตัวจะมีท่อ high นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีท่อ cap tube อยู่ในคอยล์เย็นนะครับ ส่วนเกจสีเหลืองก็จะใช้สำหรับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวเรือนนะครับ เกจหรือสเกลของเกจก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ครับ วงนอกก็จะเป็นหน่วยวัดแรงดัน พี เอส ไอ หรือปอนด์ต่อตารางนิ้ว ถ้ายังไม่ได้วัดอะไรเข็มก็จะอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ หรือแรงดันปกติอยู่ หรือไม่มีแรงดันอะไรเลย มันก็จะมีต่ำลงไปกว่าเลขศูนย์ครับ ก็คือลบสามสิบนิ้วปรอท ใช้สำหรับการทำแวบค่ำครับ เข็มก็จะมีตกลงมาอยู่ที่ลบสามสิบตลอดนะครับ และควรจะค้างไว้อยู่ที่นั้นตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดเกจนะครับ ถ้าสมมุติว่าเข็มชี้กลับมาที่เลขศูนย์นะครับ ก็แสดงว่ามีลมเข้ามาครับ ถัดมาก็จะเป็นวงในนะครับ เป็นตัวบอกอุณหภูมิของน้ำยาแรงดันนะครับ เมื่อแรงดันสูงขึ้น อุณหภูมิน้ำยาก็จะสูงขึ้นด้วย เมื่อแรงดันต่ำลง อุณหภูมิของน้ำยาก็จะต่ำลงด้วย บริเวณเกจก็จะมีบอกน้ำยาไว้อยู่นะครับ ตามอุณหภูมิ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ก็จะดูวงในนะครับ ส่วน อาร์ สามสอง ก็จะดูวงนอก ถัดจาก อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เลยครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการน้ำยา แอร์ อาร์ สามสอง ที่แรงดัน หนึ่งร้อย พี เอส ไอ เราก็จะดูข้างใน ถ้าที่แรงดันร้อย พี เอส ไอ ตรงกับอุณหภูมิสูง ของน้ำยา อาร์ สามสอง ถ้าจะดู อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ก็วงถัดมา ที่ด้านหลังของเกจ ก็จะมี ที่เก็บสาย หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้ว เราก็ควรจะเก็บสายให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกนะครับ เกจที่ควรจะมีควรจะมีสองตัวนะครับ ใช้ตามชนิดน้ำยาแอร์นะครับ ปัจจุบันจะมีน้ำยาแอร์ตามนี้นะครับ คือ อาร์ สามสอง อาร์ สองสอง และ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ สำหรับเกจ อาร์ สองสอง เราควรจะใช้แยกกับ อาร์ สามสอง และ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ครับ เพราะน้ำยาคอมของน้ำยา อาร์ สองสอง เป็นน้ำแร่ ส่วน อาร์ สามสอง กับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เป็นน้ำสังเคราะห์นะครับ เราไม่ควรใช้ร่วมกันนะครับ เพราะมันจะไม่ดีต่อคอมเพรสเซอร์นะครับ สายสีน้ำเงินของ อาร์ สองสอง และ อาร์ สามสอง แตกต่างกันนะครับ ก็คือ อาร์ สามสอง จะมีขนาดใหญ่กว่า อาร์ สองสอง บางคนใช้ตัวแปลงเกจเพื่อให้สามารถ ใช้งานเกจร่วมกันได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะน้ำยาอาจจะผสมกันได้นะครับ ประกอบของเกจจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง หัว High และ Low ใช้ดูค่าแรงดันในระบบน้ำยา สอง ที่ปิดเกจ ใช้ควบคุมการปล่อยน้ำยาของเกจให้ปิดหรือเปิดหรือให้แรงหรือเบา สาม สายเกจ ใช้ต่อเข้ากับอุปกรณ์ถังน้ำยา เครื่องแว็กหรือต่อเข้ากับแอร์ สี่ ที่แขวน ใช้แขวนเกจเวลาเราทำงาน ห้า ตาแมว ใช้ดูสถานะของน้ำยา ว่ามีฟองหรือไม่มีฟอง ในบางรุ่นสามารถดูได้ว่ามีความชื้นหรือไม่ หก รายละเอียดหน้าปัดเกจ บอกชนิด น้ำยาที่ใช้ อุณหภูมิ แรงดันแบบ พี เอส ไอ และนิ้วปรอท ขอจบการนำเสนอเรื่องการใช้เกจวัดน้ำยาเพียงเท่านี้ครับ